พระธรรมคำคมพระอาจารย์บุญรอดปริสุทโธ สติใจ วันที่ 29 พฤษภาคม 2568 สาธุเจ้าค่ะ สิ่งที่ช่วยด้วยข้อธรรมเรื่องคำสอน คำพูดดีตัดบาปได้ใจสังวร อารมณ์ซ้อนตอนได้ตัดก็คัดออก ตรัสรู้ผู้มีชัยใจสว่าง ใจเป็นกลางขึ้นมาได้ให้เราเห็น สว่างเนื้อสว่างตัวสว่างใจ ความทุกข์หายในใจเราเท่าที่เห็น เราไม่ได้เป็นขี้เดาเอามาคุย เราพูดได้ใช้ธรรมช่วยด้วยเหตุผล รู้ธรรมดีมันก็มีทางดีเด่น ความรักเห็นมันดีเด่นในใจเรา มันเป็นยอดมันสุดยอดที่เคยมี ความรักนี้มันปรุงแต่งกำลังใจ อธิบายพอได้เห็นเป็นประโยชน์ เรารักกันเคารพกันอันเชื่อถือ รักส่วนตัวอยู่นั้นหรือคือมันเสื่อม มีเหตุผลอธิบายให้เข้าใจ ถือรักไปเขาไม่ถือหรือผิดหวัง เราต้องถือหรือเท่ากันอันเหมือนเดิม มาต่อเสริมเพิ่มนิดหน่อยค่อยสมหวัง เรื่องทางโลกอธิบายไว้เท่านี้ ทั้งปู่ย่าและตายายท่านได้ปรุง เป็นเรื่องยุ่งมีลูกหลานด้านพงเผ่า ความจริงมีมันได้ใช้ในทุกคน รัก โลภ โกรธ หลง ในความจริงในทุกคนตนได้ใช้ ตั้งแต่เล็กโตเติบใหญ่ไปแก่เฒ่า เห็นเท่าเก่าเราได้ใช้ รัก โลภ โกรธหลง เราคิดถึงหนึ่งข้อธรรมนำความรู้ เราปรุงอยู่ให้รู้ไว้ใจสว่าง เห็นเป็นกลางเรื่องทางรู้อยู่ประจำ ทุกเช้าค่ำร่ำเรียนไปให้สว่าง ใจเป็นกลางเรื่องทางรู้ที่ดูเห็น พระพุทธองค์ ท่านได้ทรงชี้ทางเป็น รู้ทางเห็นเป็นกลางทางพอดี พระธรรมคำคมวันนี้ เข้าใจมากขึ้นไหมครับ พระธรรมคำคมพระครูบา สติใจ สาธุเจ้าค่ะ